สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม มาชมกันต่อครับ กับการกู้ เอาเอายังยังยังไม่กู้ดีกว่า นะครับ คลิปนี้ครับ ทีมงานของ ป๋าวันครับผม รถแบคโฮ รถแบคโฮที่กำลังกู้กันอยู่ฝั่งตรงข้าม คนละฝากฝั่งของหมู่บ้านนั่นนะครับ ดงแดง นะครับจตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ด ป๋าวันแล้วก็เสี่ยเบนซ์ครับ คนขับแมคโคร มาดูครับมาดูบรรยากาศ มาดูบรรยากาศของไอ้หนุ่มไวไฟ ของเสียปี้แล้วก็ เจ๊ป๋อ ก่อนที่จะ มีการ เข้ามากู้ครับ มาสำรวจพื้นที่ก่อน ป๋านี่เกี่ยว เกี่ยวข้าวรอนี่จะเสร็จแล้ว
รอรถ
เกี่ยวไปเกี่ยวมาจะเสร็จทั้งทุ่งแล้วป๋า
เดี๋ยวไปจะมาก็จะเสร็จ
<laughs> นี่ครับไอ้หนุ่มไวไฟของเรา ของดีเมืองจตุนะครับ ของดีเมืองจตุรพัฒน์พิมานนี่มีให้ชมตลอด อีกฝากฝั่งหนึ่งก็ โกเบโก้สองคัน ซึ่งตอนนี้ ทีมงานนั้นน่าจะ ใกล้จะเริ่มปฏิบัติการกันแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูมาดูฝั่งนี้ก่อนเผื่อจะได้มาช่วยเหลือรถเกี่ยวข้าวฝั่งนี้ก่อน แล้วค่อยกลับไปกู้นะครับเอาโกเบ้ คันสีเหลือง นะครับมา ร้อยยี่สิบนี่ อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่สามคันจมไปสองเหลือหนึ่ง
แต่มันลงมาบ่ได้ กำลัง เออ
เอารถมาได้ครับเนี่ย
รถจะตู้ไหมภูมิเหนือ
เอารถพุ่มเหนือ
งานครับ ผมมัน จะเดือนนี้เนาะประมาณนั้นนะ น้องกันกับเจียรีนะ เออก็เลยเดี๋ยวโทรเจียรีเจียรีโทรหาเจียแจ็คนี่
เป็นไงเซเว่นเถ่าแก คือบ่
กันที่บ้านบนเก่า
เออ
เออ
เขาได้อยู่ได้เนาะ
จังหวะป้า
ได้บ่ได้เฮามาอย่างเดียวเฮามวนอย่างเดียว
ไว้คือเว้าดีแท้บัดนี้
หมู่นั้น
เอาไปเอาไปคิดไว้กูบอกยังไงก็บ้านขึ้นยืนสองขั้นน่ะ
เอาบ่มีการซีเรียสครับ
เออ
หมู่นั้นเองหมู่นั้นเองเลยก็เขาดิ
โล
แม่น
อยู่หันสี่ขั้นหรอกแม่โคเดี๋ยวนี้ออกจากหมู่กัน
สี่ขั้น
เอาสั่นเลย
คือว่าสี่ขั้น
เดี๋ยวมาเลยก็ได้
ขั้นหน่อยขั้นหน่อยไม่ขั้นหนึ่งไม่ยังขุดรอบไม่
อ๋อมาแล้วบ่ครับ
มาแล้วแล้วก็
ขุดออกไป
ขั้นลอยขั้นลอยก็สิน้ำมาอีก
อ๋อ
หาขั้นหนึ่ง
เออไปหาให้
สิเป็นหาขั้นปาด
ว่า
ปฏิบัติการนี้
เอาทีมงานเอาทีมงาน
<laughs> ปฏิบัติการยิ่งใหญ่
ว่าเพิ่นตัวเพิ่นให้ยาบาทกัน
เอาจังดีขนาดวางนี่
มันเป็นมันเคยดึงอะไรกูว่าได้นั่นได้เบาเพิ่นก็เบาเพิ่นตัว
อ่าตกลงราคากันก่อนก่อนจะมา
ราคาด้วย
ไอ้ดำปะท้ายเขาออกน้ำแล้ว
งั้นเอาเขาเขาออกเลยครับ
เขาออกหมดแล้วครับ จะว่าหนามันขึ้นเลย
งั้นหนามัน
ว่าจังหวะจังหวะยืนมันหาจังหวะยืนมึง
มันอยากขึ้นไม่แล้ว มันขึ้นไม่บ่ได้ซื้อ
เพื่อบอกไปตักคอยตักลงมามัน
จังหวะตอนที่วินตัวนะครับ
ได้ดอก
มันมันเอียงมันก็เลย
ปืนมันตัวไหน
เหมือนกับ
นั่นเรา
อ่า
สภาพ
วางนี่
ตัวเดินมันตัดก่อนนะครับ
เราว่าเราว่าเอา
แล้วก็เจอดินดูดด้วย
เรื่องกันทั้งสองฝ่ายเลย
เกิดจังหวะ
ก็มูตะมู
ต่อลง
อ่าเดี๋ยวเราดูบรรยากาศการต่อราคาของ
มากกับยังเนาะ คือยังนั่นแหล้ว
ล้มไปบ้าง
แบบ
ทำกันตีขั้นไปกองกันในอุปาก่อน
อีสานบ้านเรากัน
น่าจะเที่ยง
เรียบร้อยเลยจังหวะ
เหลือแต่มือขั้นหนึ่ง
ไป
สักอัน
ไปเอาต้นพร้าวมาอีก
เก้าพันไหนบ่อย
อะไรก่อน
เก้าพันครับ
เจ้าก็ลงมาอีกเนี่ย
ต่อพัน
อ่า
เจ้ากับว่าลงตะ
ต่อพันบ่แพงดอก
มันมันกับว่าไกลกันเนาะ
เนาะ แม่นเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวเลยดิ
เอาจะ
เอาให้เขาแปดพันน่ะเขาบืนเชียงมานั่นมันบ่แพงดอกแปดพันนั่น
งานมาครับ
ลงอีกเนี่ย
แน่
เอาเอาจะเก็บได้ไป
ฮะ
กันเองไป
เท่าไหร่ก่อน
อ่า
เอาจะเก็บเนาะ
เฮ้ย
ซอยๆกันซะเนาะ
เฮ้ยโอ้ยจะจะพูดพูดหรือ
<laughs>
งั้น
เจ็ดได้บ่เป็นซอย
ถ้าเขามาแต่บ้านน้อง
อ่า
ไปเนี่
ตัวเขา
ที่ตาม
ยตอน
ยังเอาเจ็ดหนึ่งง่ายเดี๋ยว
อาทิตย์
เอาคนละเครื่องไปคนละ
เขา
เออ
เครื่อง
เอาคนละ
ให้
คนละเครื่อง
ครึ่ง
เขาเอาให้เจ็ดที่มาเดียว
เอา
เออคนละเครื่องแล้ว
นั่น
ว่าเจ็ดมา
ไป
อ่า
ละ
เนี่ยเจ็ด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 
<laughs>
ฮะ
เอาเจ็ดแล้วเนาะ เอาเจ็ดได้ตังนั่นกัน
ว้าวว้าวว้าวได้
ว่าต้องคิดโดนดอกเจ็ดนั่นละ
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นนั่นคันของ
อืม
มันบ่แม่นรถไก่ผู้เดียวเนาะกันรถไก่ก็จะหาพันไก่ก็ดึงแล้วไก่
แต่ละ
<laughs>
ว่าแต่ไก่ม้วน
เจอเขากันอะไรกันเนี่ย
มันก็แมนอยู่ครับ
ว่าแต่ข่อยมวนมาดิ
เอาขวา
สอจอ
เออข่อยก็มวนน้ำสั่นนะ
เขาหานั่นละยังไงมันยังเห็นไงยังมันยากกัน
เอาเอาขอหานนะครับ
เจ็ดนั่นละเจ้าก็
เออ
ไหลไปลง
ไอ้ข่อยได้ค่าลูกลูกน้องโจมหมอแบทไปใส่เทเลอร์เนี่ยหมอแบทนี่เทเลอร์ด้วยเนี่ย
ไปไปมู่นึง มู่นึงขาเขาเยอะ
โอ้เจ็ดนั่นละ
ไปเด้อ ทีเล็กไปพุ่นเด้อ
ไม่ต้องคิดว่าเจ้าเจ็ด
ครับ ครับ
ผม
เอา เออเจ้าก็ต้องคิดโดน
เดี๋ยวท่านไรเนี่ยเบิร์ด
เอาเจ็ดตัวเนาะ
ฮะ
เจ็ดนั่นละพอ
ไปเนาะ
อ่า
เจ้าจะคิดโดนอะไรเจ็ดนั่นละมาโหลด
บอล มันก็บ่ได้ง่ายมาไกลมันไหนไหมหมู่นั่นเขามาแตะบ้านของตัวดูเลย
โทรบอก นี่บอกโทรบอกตัวแก้มึงแน่ปันไหนเจ็ดตัวก็แล้วปฏิว่า
เนี่ย มาหาตัวตัวนะ
อ่า
บ่บอกเขามันน่าเกลียด
เห็นบอกเล่าเนี่ย
หาท่านเลขาดิ
รถรถเขาก็ต้องเจ้าของลมอยู่หุ่น แต่ว่าลมมานั่นเท่าไหร่กับรถวิ่งเขาสามหมื่นสอง
มีแตาสุกตาหลังกันไปดึงรถเกี่ยวดิเดี๋ยวนี้รถจะวางมันออกจากห้อยเพราะขั้นอยู่
นี่ครับ ลักษณะจะเอียงข้างหนึ่ง เอียงไปฝั่งซ้าย
นี่ละเป็น
อ่ะ
บะเอาไปเอามาโลด
เจ็ดพันกับ เจ็ดพันหลายเนาะ
อ่า
ว่าจะถอยกัน
อ่าตกลงกันได้แล้วครับ
มาเดี๋ยวมาหาเงิน
จวดเลย
มาเสียเงินเต็มน่ะ
มา
หมูเจ้าบ่ได้เสียขั้นละพันอีกอะ
มาตอนนี้ได้ป่ะ
ต่อไปจับ
มาตอนนี้ได้ไหม
ครับ เดี๋ยวใส่ลูกน้องจม
มาเดี๋ยวนี้
มาเดี๋ยวนี้ละเดี๋ยวคอย ให้เขาหมอแวบไปใช้เท่เลย
อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยติดน้ำไปเบิ้ง
ครับครับ
ขออนุญาตเจ้ามาเดี๋ยวค่อยน้ำไปก่อน
เจ้าคือว่าเกี่ยวเขาใส่บรรทานนี่แหม่มันจะ
ฮะ ให้ไผเกี่ยวเขาให้ค่อยนะ <laughs> เออเจ้าถาอยู่นี่เด้อเสียเดี๋ยวค่อยจะไปน้ำเพิ่น
ทำมาได้เสียที
ครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดู ฝั่งของทีมงานรถแบคโฮนะครับ เขาจะเอารถแบคโฮ
ตกลงเพิ่นไป
ขึ้นเทรลเลอร์มา
ฮะ พักกันไปเอารถมานั่นไปกินข้าวจังมา
แล้วก็ไปชมปฏิบัติการฝั่งนู้น
รถจังมา กันกินข้าวกัน
คันเอารถมานี่ปฏิบัติการฝั่งพุ่นหยุดไว้แม่นบ่ป๋า
ฮะ
คันเอารถมานี่มันมีรถกู้อยู่นั่นบ่
รถน้อยกำลังตักอ้อมให้อยู่
อ๋อ
ครับตัวนั้นตัวนั้นเขาจะดีเจ้าของกันเขาจะคอยเอาต้นพร้าวมาหลาย
ครับ ได้มาจากต้นป๋า
ได้ สองรถสองรถพุ่น
สองรถดำ
แม่น
ปาด
หมดบ้านลองค่ำหมดแล้วไปแล้วไปไป
เบิดบ้านรองค่ำ <laughs> ต้นพร้าวนี่ได้ซื้อเขาบ่
เอา หมูมันตายก็ไม่ได้ชื่อได้ชื่อเนี่ยเป็นบางต้น
อ๋อได้หน่วยมากินน้ำบ่นี่
หน่วยว่าว่าเดี๋ยวบอกเขาไปกินน้ำเขา
เดี๋ยวนี้ยังบ่หน่วยมัน
หน่วยมันหน่วยมันบ่ย่างดอกมันอยู่บ้านเพิ่น แต่ต้นไม้ที่ย่างเบิ่งกัน หมู่บ้านเนี่ยบางหลายแล้ว
ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดที่รถแมคโครจมนะครับ